สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิ ชาแนลนะคะ เสร็จจากถวายขันแล้วพวกเราก็มากินอาหารกันค่ะเนี่ย ภาษาอังกฤษข้าว มีผักกระเดา มีผัดพวกไฟแดง มีแจวนะคะเป็นอาหาร อาหารทั่วๆไป อาหารทั่วๆไป แล้วก็แล้วก็ถ่ายเราเองได้เลยไม่ถ่ายใครเลยนี่ ประมาณนี้ค่ะ เห็นอยู่เนาะ ดูดูทั่วๆไปกัน
ระบบย่อยไม่ค่อยดี
ดูการกินอาหารไปก่อนนะคะ กินอาหารไปก่อน
ย่อยยาก
อืม
ได้ดิผักกินปลาได้ดี
ก็ดูทั่วๆไปก่อน
ตายเรื่องมันก็จะยืดมันก็จะแบบทำให้
อาหาร อาหารสำหรับวันนี้ กิน
ก็ตายทุกคนนั่นแหละแต่แต่ก่อนตายกับสุขภาพที่มีอยู่เป็นแบบไหนที่คุณอาหารไปไขมันเป็นตัวที่นั่นเวลาป่วยเราสามารถหายได้บอกว่าก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเอาไปกินอาหารที่มีประโยชน์
บอกกินเถอะก็ตายเหมือนกัน
ไม่ไม่ ไม่
ตายไม่เหมือนกันนะเออ
เหมือนกัน
ตายไม่เหมือนกัน หมอโรงพยาบาลรามาเขาบอกแม่หนูดี เขาบอกบอกว่าอายุ
เหนียว กินน้ำ กินน้ำมันอย่างเดียว
ของทอดของมันต้องไม่แล้ว ถูกต้องถูกต้อง อันนี้รู้รู้เลย โดยอัตโนมัติอัตโนมัติสัญชาตญาณว่า
ที่
ของทอดของมัน
ผักกระเดา
กินน้ำเยอะ
ต้นผักกระเดา
น้อยแล้วจะแบบ
หนูยังงดของทอดไม่ได้
ทอดได้เลยของทอดนี่แบบแค่แบบเรื่อง
หรอ
จะกินเป็นยำเป็นอะไรต้มยำที่เป็นกะทิก็ก็เลี่ยงนะ
ถ้าแอบกะทิก็
ถ้าน้ำพริกผักต้มเงี้ยปลาทูดีมากทอดเงี้ยพอได้
ดีมากเลยมันไม่มีอะไรที่จะไปเกาะไปเกาะไปอะไรเลยอ่ะ รูดลง
เนี่ยหนูอ่ะไม่ได้อิ่มอิ่มเนี่ย อิ่มน้ำ
เดี๋ยวนี้ไม่กล้าแล้วอะไร
อิ่มน้ำ ถ้าน้ำสามแก้วอันนี้สองรอบ กินน้ำเยอะ
กินน้ำเยอะดี น้ำเป็นยา ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย น้ำเป็นยาวิเศษที่สุดเลย คนก็ไม่ค่อยกินน้ำ กินถูกต้องแล้วอ่ะ น้ำเป็นยาวิเศษ แต่คนไม่ค่อยกินนะ
เขาบอกให้รักตัวเองอย่าทำร้ายตัวเอง
กินแต่นมกินแต่โค้ก แต่พวกยาพิษเข้าไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป
น้ำมะพร้าวอย่างนี้เลยนะ น้ำมะพร้าวบำรุงสมอง อี คิว ให้ลูกให้เต้ากินนะ น้ำมะพร้าวสมองอัจฉริยะเลยอะ มันมีสารที่ทำไปกระตุ้น กระตุ้นเซลล์สมองให้พัฒนาไวขึ้นไวขึ้นอะน้ำสะอาดบริสุทธิ์อะน้ำมะพร้าวกับน้ำเปล่า แล้วก็ที่มีโอเมก้าสามอะน้ำมันตับปลา โอเมก้าสามทั้งหลาย ผักที่เรากินเนี่ยน่ะมีประโยชน์นั้นแหละ แล้วก็เสริมด้วยอะไรรู้ไหม ทำสมาธิ ให้สวดมนต์สวดมนต์เป็นการทำสมาธิเบื้องต้นของเด็กน้อย และสืบสานสมาธิทำให้เขาได้ในการใช้ชีวิตในการเรียนรู้เรียนเก่งสมาธิ มันมีพลังที่แบบมันแบบอยู่ไฟฟ้าเป็นเซลล์ปึ๊บไปให้สมองมันเร็วขึ้น
เอากับ
ไก่ก็ไม่กิน
ลงผักแล้วก็ไปกิน
น้อง
นี่ไงเศษอาหาร ได้หรือเทนี่ไง
เสียดายจังเลยต้องกินให้หมด
เรากินแบบนั้นทีเดียว ถ้ากินถ้ากินเต็มที่มันจะกินห้าโมงกินไม่ได้
เดี๋ยวนี้เราต้องล้างถาดเองไหม
ล้างถาดเองค่ะ
โป้กินด้วย
ใช่ ทิ้งที่โน่นก็ได้ ที่โน่นมีปะมีโน่นมีทิ้งโน่นก็ได้
ปีโป้ซื้อมาเยอะแล้ว กินได้ปีโป้ตอนดึก กินอะไรได้บ้างกินปีโป้บวยบวย เอสตรอเบอรี่แห้ง ใช่ไหม
น้ำน้ำมาจากแม่ตู้แม่ตู้หลัก ยิ้มแล้วขอบพระคุณมากค่ะ
เรากินได้กินด้วย
เอาคุณนะคุณนะเอาไปเลี้ยงสมอง อาหารเสร็จก็ไปเลี้ยงสมอง เศษอาหารไปเลี้ยงสมอง
มันไม่
เราได้อยู่
เป็น
ตักอาหารเกินเหตุเห็นไหมนะไม่ประหยัดเลย เหลือเหลือต้องไปทิ้ง ไม่ควรจะแต่ข้าวกินหมด
เอาเดี๋ยวมากับพอนะพอเดี๋ยวหน้าเรามาขึ้นขึ้นมา เดี๋ยวพอ เนี้ยว่ามานี่หน้าหน้าตาของใจขึ้น เออ
เราก็เกลี้ยงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างถาด แต่เราต้องกินให้อิ่มก่อนค่ะ
อืม
กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไป
ผู้ชายคนเดียวนะผู้หญิงมั้ยไอ้พวงมาลัยกับดอกไม้อยู่พวง
กินนี่ก่อน กินกล้วยกินขนม
อย่าลืมมันผ่านไปเด้อ ไปไหว้พระแล้วก็กินเหล้าร้านกินโรดมีมีเหล้ากินก็ เดี๋ยวนี้สบายจังดิ มีกับข้าวเยอะตั้งแยะนะ เออนะทุเรียนเยอะจัง เอ๊ะหน้าทุเรียนเราขึ้นมากิน เออ ข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวถ้าข้าวเหนียวมะม่วงก็ข้าวเหนียวมะม่วง เอ้าร้านนี้มันมี อ้าวเขาเขากินกันเองของเขาเหรอวะ เออ เตรียมเตรียมอุปกรณ์ไว้เตรียมอุปกรณ์ไว้ข้างบนเลยใช่ไหม
กล้วยน้ำว้า
ถ้าเราเล็งไว้แล้วใช่ไหม เล็งไว้เรากินลงงั้นกดถ้าลงข้างล่างมันเหลือแต่น้ำ
พักกุฏิไหนกันคะ พิมพ์นครสวรรค์พักกุฏิไหนกันคะ
อ่า ยี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบแปด
คอนโดไม่ใช่
คอนโด
ไม่
นี่น้ำโพ
เนี่ย ไปคืนเขาเด้อไปคืนเขาเด้อไปล้างคว่ำให้คืนเขา เออหมดแล้ว อันนี้นะ กินนะนะ ไม่เป็นไรเราล้างแล้วเลย โอ้นี่แซ่บเลยอันนี้แซ่บเลยนะ ไม่อย่างนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปจานแล้วเดี๋ยวจะหา ขอโทษ
แล้วจะให้เขาอยู่ให้นาน นี่ไงอยู่นี่ คนนี้คนเดียวเก้าวัน
ที่ไทยไม่บอก ที่ไหน ที่บอก
เราขวดน้ำอันนี้ก่อนนะคะ จะจะให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมภูทับเบิกต้องทำนะคะ กินเสร็จก็ไปล้างถาด
จะกลับวันนี้แล้วใช่ไหม
กินเสร็จแล้วก็ไปล้างถาดทำความสะอาด เก็บเข้าที่เข้าทาง อืม ล้างถาดแล้วเหรอคะ
ไม่ต้องบอกว่า
ไปล้างถาดกัน นี่ที่ล้างถาด ที่ล้างจาน กินเสร็จก็มาล้างต่างคนต่างล้างแล้วก็คว่ำให้สะอาดค่ะ ภารกิจของแม่อ้อ ภารกิจของแม่อ้อที่มาปฏิบัติธรรมที่ ภูทับเบิกค่ะ กินเสร็จแล้วก็ by yourself self service น้ำนี่ก็ต้องประหยัด ไม่เปิดให้มันหมด เปิดครึ่งเดียวก็พอ ประหยัดช่วยพระอาจารย์ ประหยัดน้ำ ไม่เปิดพุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอค่ะ ช่วยกันประหยัดน้ำหายาก เพราะเราอยู่บนเขาอยู่บนที่สูง แต่เดี๋ยวนี้สะดวกขึ้นค่ะ เมื่อสิบปีที่แล้วต้องขนน้ำจากข้างล่างมาใส่แท้งนะ เดี๋ยวนี้พระอาจารย์ขุดบ่อบาดาลที่ ที่ภูเขาทางเหนือค่ะ แล้วเดินท่อลงมา ทันสมัยมาก เดินท่อเหมือนกับส่งแก๊สอะค่ะ เดินท่อมาจากภูภูเอ่อท้ายวัดอะค่ะ จะขุดบ่อบาดาลตรงนั้น ขุดที่นี่ไม่ได้ที่นี่จะมีหิน มีอะไรที่มีมูลค่าของแผ่นดินจึงจะขุดไม่ได้ พระอาจารย์เลยย้ายไปขุด ที่ ท้ายวัด ก็เลยได้น้ำนี้มาค่ะ น้ำพญานาคเรียกน้ำบาดาล ได้น้ำพญานาคมา น้ำเย็นมากค่ะ เย็นชื่นใจดื่มได้ด้วยเพราะมันเป็นน้ำจากแร่ธาตุ สามารถดื่มได้ด้วย ไม่มีเชื้อโรค น้ำแร่จากภูเขา น้ำแร่จากภูทับเบิก เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดตรงขอบซิงค์ค่ะ เศษอาหารในนี้เราก็เอาไปเท คนละไม้คนละมือค่ะ ง่ายๆเป็นเศษอาหารที่ตกค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวป้าแสงค่อยเอาเทนะตอนนี้ไปเก็บก่อน เก็บถาดก่อนค่ะ เราค่อยมาเทเศษอาหาร ลงหลุมซิงค์ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ไป คว่ำไว้ เศษอาหารทิ้งตรงไหนเนาะ ไม่มีถังก็มีถังขยะให้ แล้วก็ยกไปทิ้งถังขยะค่ะ จะไม่เศษอาหารมันค้าง คนต่อมาแค่นี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะเกลี้ยงเกลี้ยงสะอาด คนที่มาใช้ต่อไปน้ำมันก็จะได้ไหลลงสะดวก เศษอาหารก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า นี่ภาษาอังกฤษให้ดูว่าเสร็จแล้วไปคว่ำถาดยังไงนะคะ นี่ค่ะ คว่ำแบบนี้ ท่านจะมีชั้นให้ เสร็จเรียบร้อยก็มีใบไม้อยู่แล้วก็วิธีการวางช้อนเห็นไหมคะให้มันสะเด็ดน้ำอ่ะ แล้วคราวนี้ก็จะมีจะมี จะมีจิตอาสามาเก็บ คนนั้นก็หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นป้าแสงอะนะเพราะว่าไม่ออกไม่ออกมาถือศีลนี่ต้องเป็นเป็นจิตอาสา ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของวัด ในฐานะแม่ออก ผู้ถือศีล โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมสวยงามไหมดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูดีมีชาติตระกูลไปแล้วค่ะไปต่อที่อื่น แล้วเราก็ไปที่อื่นได้ ได้กินแล้วยังโตอะฮะ ได้กินแล้วยังขอกิน
ไม่ต้องมาลงขุดหรอก
อืมส้มโอสีสวยจังเลย
อืมเอาไหมคะแม่
ถ้าถ้าไม่มีขุดอ่ะ มันก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเขาว่าเราเราต้องนั่งกินให้เรียบร้อย
ต้องรอดูว่าเจ้าของขุดมาไหมอะไรประมาณเนี้ย
เรียบร้อยนะคะ
ถ้าจองเผื่อมันไม่ได้
ค่อยนั่งกินแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
ขุดยากอ่ะ
คุณหน้าจังเลยอยู่ตลาดอะอยู่ร้านเนี่ย
เบอร์มา เบอร์มาเพราะว่าแม่จะเบอร์อะไร
ฮะ เขาเคยเปิดร้านเสริมสวยอยู่ตลาดเล็กนางงัวใช่ไหมนางงัว
เดี๋ยวฉันล้างก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เล็กเสร็จแล้ว
เออเดี๋ยวมาคุยกันกุติ
เรา
เดี๋ยวมาคุยกันตีเกาอะ
ที่เราใช้ไฮนาไซนี่ค่อยเป็นไฮนาไซค่อยเป็นเมยาแล้ว
เหรอ
โอ๊ยไปละเอ้า
บ้านเมยา วงเล็บไปก่อนบ้านเมยา
ตัวเองจะไปพร้อมเหรอไปจุดธูปแล้วก็ไปด้วยถ้าจะไปอ่ะ
บ้านเดียวกับเมยาบ่เป็นเมยาเจ้าเจ้า
โอเคถ้างั้นบ๊ายบาย
พูดตัดรอบรัดตัดตอนไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเราเจ้าอีไปรถ
ทำไมคนนี้ไม่เหมือนกัน
ไปแล้ว เดี๋ยวสามีคอย
เอาเห
โอเค
สวัสดีค่ะ
รอ
นะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ
แปดเก้าห้าส่วนมะขามนะคะ
ไปค่ะ
มาให้ความให้ความอุ่นกันหน่อยให้ความอุ่นกันหน่อย
จะมาคุยกัน
ค่ะค่ะค่ะ
ศูนย์ศูนย์
สบายดีค่ะ
ศูนย์หก
จงเจริญในธรรม
สองอะไรนะ
จ้า
ประสบความสำเร็จในทางโลก
แปด เก้าห้า
อ่ะก็หนูก็จะลงวันนี้เหรอคะ
หนึ่งเก้าหก
หนูก็ลงวันนี้เหรอ
โอเคนะคะ
คุณแม่คะคุณแม่อิ่มแล้วเหรอคะ สมบูรณ์พูนสุข ส้มโออร่อยมาก
โอโอโอเคชิมหนึ่งเนาะ
แล้วแล้ว
เดี๋ยวโอเคกันโอเคโอเค
แล้วทำไมท่านไม่เก็บตรงนี้กันล่ะคะ
เอาเขาก็ต้องมาเก็บทีหลังไง
เราช่วยเก็บให้ก็ได้แต่ไม่เอาเชื้อโรค
ไม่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 เดี๋ยวเขาเก็บเองเขาเอ้าโทรศัพท์เธอเหรอเนี่ยฉันเอาไม่โทรศัพท์
อืม no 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 โมเมนของค่อย
มันสุกมันไหว
ดูสิคะรีไซเคิลไม่ใช่รีไซเคิล reuse ก็ไม่ใช่ reuse เอามาให้มันแห้งแล้วก็เอาเมล็ดไปโปรย สวยงามมากค่ะ เห็นมาเนี่ย เอ่อเขาเรียกอะเทคนิคของไทยบ้านลมเกาอะเทคนิคของสาวลมเกาภูทับเบิก ใช่ไหมคะ แจ่มไหมคะ
แจม
หัวหัวกะทิเนี่ยบ่มีผู้ใดพ้นบ่มีผู้ใดสู้ไทยลมเกาหรอกสี่บอกให้
เราว่าเราเคยเห็นแล้วคุณป้าอยู่ลมเกานี่สิคะ
ยู บี เค เค กรุงเทพมหานคร
อ๋อเหรอแล้วลมเขากินกันก่อน
อ้าวก็อยู่หนองบัวแก้วนี่เด็ดล่ะ
อ๋อตีโอ้
เกิดหนองบัวแก้ว
ลมเกา
เกิดหนองบัวแก้ว
ตี
พัดพาไป ยู บี เค เค ตั้งห้าสิบปีแล้วสิบหกตุลาเนี่ยเป็นนั่งอยู่ธรรมศาสตร์อ่ะ ก้าวเข้ามาสี่นาทีแล้วเบิดปูม เก้าเก้าอันธพาล อันธพาล
เราว่าเราคุณหน้านะเคยเห็น
เหรอรุ่นเดียวกับเสียเตี้ย กับหมูสารัต
ค่ะ
เสียเตี้ยเทปทองรุ่นเดียวกันเราก็สิบแปด
ค่ะ
หมูนี่หาย หมูนี่ดุ <laughs> พวกดุดุดัน ดัน สวยงามนะคะเดี๋ยวป้าแสงจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ วัดป่าภูทับเบิก แล้วเราค่อยไปปฏิบัติกิจเรานี่จะเป็นด้านหลัง ด้านหน้า จะรีวิวให้ดู
มีความ
คณะครูจากโรงเรียนลมเกาพิทยาเป็นไหมคะ มาปฏิบัติวันนี้
มาเป็นวาวง มาเป็นวาวง
ครูบาวงอ่ะเคยเพื่อนเคยให้งานบริษัทมิสซิลี่กับป้าแสง อยู่กับคุณเรวัตจินดาพงศ์แต่ท่านเคร่งมากอยู่เนี้ย ท่านไม่ขี้เล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
หลายพรรษา ขึ้นครับ
มือขวาเด้ หายจังเลย <laughs> ตกปีนี้หายจังไม่ได้ขึ้นมาเก้าปีโอ้ครูบาวงท่านพระผู้ใหญ่แล้ว
หลายพรรษาแล้ว
นานแต่ปีห้าเก้าอ่ะ
ครับ
ขาน้อยขาน้อยขึ้นมาก่อนครูบาวงนี้ มาเจอกันอ้าวโยมพี่แสนเหรอ เดี๋ยวนี้ท่านเป็นพระอาจารย์แล้วเดี๋ยว
วันนี้เยอะเลยวันนี้
ดู เดี๋ยวไปไหว้ ไปไหว้พระ ไปไหว้พระมหาเจดีย์ก่อน ยังไม่ได้ไปกราบคารวะพระพุทธไสยาสน์เลย ไปกราบพระ มหาเจดีย์แล้วยังคะ เดี๋ยวไปก่อน พาไปนี่นี่ข้างหน้าโบสถ์ที่มาสวดมนต์เมื่อคืนนะคะ เห็นไหมคะสวยงามมาก เป็นริ้วรอย เป็นรอยรอยเหมือนทางขึ้น ทางขึ้นพระบาท ฮัลโหล
ที่โกยอยู่ไหนที่โกยเอ๋
ไซบีเรียน สิงโต ไปทายกับพวกนั้นแล้วยัง สมุนสมุนครูบาบอกเหมือนกับสิงโตเลยอะ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่เหรอ
ยายมีหลานแฟนมันหนูได้ไหม
ขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายโชว์หลานสาวหน่อยนะ
อ้าว เอาคุณฟอง
เดี๋ยว คนละยี่สิบก่อนนะโอเค
เดี๋ยวจ่ายยี่สิบสองบาท
ยี่สิบสองเลยเหรอ
คนละนักท่องเที่ยวมาแล้ว เดี๋ยวไปไหว้ เดี๋ยวไปไหว้นะทาง อันนี้พระแสงจะพาลงนะ นี่เป็นวิหารค่ะ เป็นวิหาร วิหารพระพุทธรัตนชัยมงคล อันนี้สร้างขึ้นใหม่ อธิษฐานจิตกับพระแสงเลยนะคะ ช่องอภิชาแนลนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ เป็นวิหารพระพุทธรัตนชัยมงคล อันนี้จะเป็นทางเดินลงไปพระมหาเจดีย์โพธิยปัก สามสิบเจ็ดยอด ที่พระแสงเคยพามาแล้วเมื่อวันที่สิบเก้านะคะ วันนี้มีนักท่องเที่ยวมา <coughs> จะให้ดูตามอัธยาศัยเห็นไหมคะสวยงาม มันทาง สำหรับจัดทำมุทิตา <laughs> งานมุทิตาจิตของพระอาจารย์วัชระวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองกุมภา ระวังมือนะ เบรกดีๆนะ มีพระอรหันต์ตรงโน้นสิบแปดรูปค่ะ ไปดูยัง นี่ รถที่มาจอด
ให้พี่เขาเอาไปอยู่ๆเขาบอกคุณเขาล้านหนึ่งหาย
เราเป็นพยานยังไงก็ดูเนี่ย
เนี่ยไปถ่ายรูปเป็นพยานให้คนนี้แหละจับไว้
ถ่ายรูปเป็นพยานหมดไหม
เก็บกระเป๋าไว้ได้เหรอคะ
นะครับครับผม
อ๋อให้ให้ให้ครูบาวงประกาศข้างบนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปถึง
ค่ะ
ผมไม่บอกแม่ชีแล้วแม่ชีบอกให้เอาขึ้นไป
ให้ขึ้นให้ครูให้ให้ครูบาวงได้ค่ะครูบาวงที่มีหมาเยอะๆค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปถึงนี่ไหม
แม่ชีอาจจะหลงลืมก็ได้ครูบาจะมอบให้แม่ชีเองครูบาวงที่มีหมาเยอะๆข้างบนนะคะ ท่านอยู่ ค่ะ วิหารทอง
ถ่ายรูปไว้ก่อน
ข้างบนจะมีวิหารค่ะ มีวิหารมีมีโบสถ์มีโบสถ์
ถ่ายรูปก่อน
แต่ว่าเจ้าของมันอยู่ข้างบน
ถ่ายรูปดูผมว่ามีตังค์เกินหายแล้วถ่ายรูปก่อน
แต่เราไม่ได้ไปรูปซิ
อ่า ขอบคุณมากนะคะ ที่กรุณาเพื่อนด้วยกัน <laughs> ไม่งั้นใจหายเลยนะหายไปไหน เออ
เขามาเล่นไม่มาเลย
อืม ประกาศ คุณคุณลืมกระเป๋าได้มาติดต่อที่ครูบาวงนะคะ เนี่ยมีคน
ไปครูบาวง
ให้ครูบาวงค่ะ ที่หน้าวิหารค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จะพาไปไหว้กัน ยังไม่ได้ตีระฆังเลย ตีระฆังตีฆ้อง บอกว่าลูกได้มาแล้วนะคะ ไม้ไม้ตีไปไหนหมดอะ ไม้ตีไม่มี
มาหาป้าก่อนเร็ว
นักท่องเที่ยวมาแล้วอ่ะมีแล้วมีไม้ตีแล้ว
มาหาป้าก่อน
ตีระฆัง
เตรียมเตรียม อ่ะ
ป้าแสงจะตีให้ดูนะ
เดี๋ยวดูฮะนะดู
บอกว่ามาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
เออได้ได้ เดี๋ยวป้าก็ละกันป้าให้ก็ละกัน ชูมือเร็ว
ระฆัง ระฆังกับของ
แม่มา ชู
ไปไหว้ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง นะคะ นี่คือเจดีย์ โพธิยปักขยธรรมสามสิบเจ็ดยอด เมื่อวันที่สิบเก้าพระแสงก็พามาแล้ว มีเทพต่างๆแล้ววันนี้จะรีวิวให้ดูอีกครั้งนึงค่ะ ข้างข้างขวาจะเป็นของพระอินทร์ข้างซ้ายจะเป็นพระพรหม มันนั้นมากับทหารเอก จำได้ไหมคะวันที่ยี่สิบเก้า วันที่สิบเก้า สิบเก้าที่ผ่านมาค่ะ ก็มี ทางไกล นักท่องเที่ยว มาเที่ยวชม มาเที่ยวชมมาไหว้ มาไหว้ข้างบนเป็นพระสารีริกธาตุยอดยอดพระ ยอดพระอบ จะ ปฏิฐานด้วยทองคำ หนึ่งร้อย ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมาตีตรงนี้ก่อน หอบเลย ไม่มีไม้ตี ให้ดูรอบๆอ่านี่มีหน่อย นี่มีระฆัง ตีค้องมงมง ตีค้องมงมงตีหนึ่งสองสามแล้วก็ ตีห้าครั้งอะค่ะ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ห้าหก ดัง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 เนี่ยตีเยอะๆเลย ให้ตีรอบ ไม้หลุดหมดเลย <laughs> ตีดังๆหนึ่งสองหนึ่งสองสามพระเจ้าห้ารูปหนึ่งสองก็หนึ่งสองสามสี่ห้าครั้งอะค่ะ อันนี้มี เดี๋ยวย่าจะตี